ในเมืองนี้ค่ะหนาวสุดก็จะประมาณ-20 องศาค่ะชีวิตฮอกไกโดนะคะความสนุกของที่นี่ก็คือเขามีที่เที่ยวให้ทุกฤดูค่ะแล้วก็แต่ละฤดูนะคะเราก็จะมีภาพที่ได้เห็นแตกต่างกันออกไปค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองชิปปุเบสึนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เอิญจะทำหน้าที่พาทีมงานรายการทีวีของไทยมาเที่ยวเมืองชิปปูเบสึที่เอิญอยู่ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่เอิญจะได้ออกรายการทีวีที่ไทยอย่างเป็นทางการ เรามีการพูดคุยเตรียมงานกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ กว่าจะได้รายการทีวีสักเทปนึงเนี่ยมันยากมากๆเลย แต่ว่าเอิญก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ มาเที่ยวไปด้วยกันนะคะ
มาถึงแล้วก็ว่าติดลบ4องศาอ๋อคุณเอิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับคนที่ <laughs> ทำให้คนไทยมาเที่ยวเมืองเล็กๆอย่างนี้เยอะแยะเลยทำงานอยู่ในเทศบาลเมืองของนี้ที่นี่แหละฮะ
หนูเป็นลูกจ้างของข้าราชการอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้แสดงว่าคนญี่ปุ่นจ้างเราก็คือเราเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมากเลย ทำให้นะครับเมืองนี้ฟื้นฟู
หวังว่าจะเป็น ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ก็ทำให้คนไทยมาเที่ยวได้
ไปดูให้รู้กันดีกว่าไป
ได้ค่ะ
ทางนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะหนาวมากกว่านี้
ถ้าในความคิดเรานะคะคืออยากให้เมืองนี้มีคนมีงานทำเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้หนุ่มสาวอะไรเงี้ยเขาก็เข้าเมืองไปหมดที่นี่ก็เหมือนเหลือแต่ผู้สูงอายุ
โอ
แล้วก็คือเอิญอยากทำให้ที่เนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวอย่างน้อยก็ถ้าเอิญทำให้มีคนมาเที่ยวได้เยอะๆเขาก็อาจจะแบบเฮ้ยเอิญคนเดียวอะรับไม่ไหวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบหาเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เป็นการดึงคนเข้ามาเหมือนกัน
้
เมืองนี้จะเล็กขนาดไหน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะได้เห็นค่ะ พร้อมกองหิมะฟูๆที่รอต้อนรับเราอยู่ รับรองว่าเป็นหิมะที่สะใจคนเมืองร้อนแน่นอนค่ะ
เรากำลังจะเดินไปบ้านที่คนไทยเขาพักอยู่ค่ะ
คนไทยพักอยู่
ใช่ค่ะคนไท้ยพักอยู่นี่คือเขามาแค่ชั่วคราวนะคะภายใต้โครงการ
โอ
Happy Five Day in Shippu ค่ะก็คือเป็นโครงการที่เอิญทำค่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นหอระฆังนะคะ
ครับ
เขาสร้างขึ้นมาหลังจากที่เมืองชิปุเบสึเนี่ยสร้างมาได้ครบ100 ปีตอนนี้ก็น่าจะประมาณ30 ปีแล้วค่ะของอาคารนี้นะคะ
โอ้สูงเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ระฆังข้างบนนะคะจะมีการตีบอกเวลาค่ะ3
ครับ
ครั้งต่อวัน6 โมงเช้าเที่ยงแล้วก็6 โมงเย็นค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าของกลุ่มคนไทยที่โชคดีได้รับคัดเลือกผ่านโครงการที่คุณเอิญคิดขึ้นมาเพื่อโปรโมทเมืองชิปปุเบสึค่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะได้ทำอะไรกันบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้หาทำไม่ได้ง่ายในเมืองใหญ่นะคะจะบอกให้ตามไปดูด้วยกันค่ะ
คือหิมะที่ต้องเอามานะคะ จะต้องเป็นหิมะที่ขาวสะอาด แล้วก็มีจำนวนมากเพราะว่าแถวเนี้ยมันตกไม่พอค่ะ
เหรอ
ปีนี้หิมะน้อยด้วย
อ๋อนี่คือหิมะที่ต
ต้องเป็นหิมะที่ขาวสะอาดใช่ค่ะ
้องขาวสะอาดแล้ว
ก็เอามาแค่คันเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยไปเอามาเพิ่ม ก็คือก่อนอื่นเดี๋ยวเขาจะใช้เครื่องเนี้ยบดให้มันละเอียด แล้วก็พ่นมันขึ้นไปข้างบนค่ะ
中で、どうしてもアニメのキャラクターという選択肢をさせていただいてます。
รู้ไหมครับว่านี่เห็นไหมคนกำลังนะครับเป็นอาสาสมัครนะครับกำลังเป่านะฮะผงหิมะให้เป็นละเอียดนะฮะเอาหิมะที่ละเอียดมา พ่นไปที่นั่นนะฮะโอ้โหคนไทยที่อยู่ตรงนั้นน่าสนุกมากเลยเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมาปั้นเป็น นะฮะรูปปั้นหิมะอีกครับ
กิจกรรมแรกที่เราจะได้ทำในวันนี้ก็คือการปั้นตุ๊กตาหิมะประจำฤดูหนาวของชิปปูเบสึในปีนี้ค่ะ ส่วนพลังคนไทยของเราจะทำอะไรนี่เลยค่ะถ้าไม่ได้คนไทยเจ้าโทโทโร่ก็ไม่เกิดนะคะเนี่ย แถมด้วยผลงานเขียนตัวหนังสือไทยให้คนญี่ปุ่นได้ปลื้มด้วย
มันคุ้มยังไงคุ้มยังไงฮะ
ก็เราก็คิดว่าได้เจอหิมะที่อาจจะนิดหน่อย แต่อันนี้คือแบบเยอะมากแล้วก็ตกทุกวัน
แล้วเขาเป่าหิมะเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกยังไงชอบเหรอหรือไม่เหรอ
สนุกดีค่ะ เพราะเราคิดว่าเราคงไม่ได้เจอหิมะที่แบบโดนตัวเราขนาดนี้ค่ะ
มันทำยากไหมครับจะเอามา
นะคะ
ทำยังไงให้เป็น หางแบบนี้ก็คือเอาน้ำแข็งนะฮะ
เอา ต้องเอาหิมะมาผสมกับน้ำแล้วก็ปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อนเจ็บมือไหมเย็นมือไหม
ก็เย็นอยู่นะคะ
เย็นอยู่
แต่ว่าถุงมืออันนี้เขาช่วยได้
แล้วคือมันกันความหนาวได้ เอามาโปะโอ้ เดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไงนะโอ้
อันนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันมาเพื่อทำงานอาสาสมัครค่ะ แล้วก็คือทุกคนเนี่ยมากันแบบด้วยใจเลย แล้วก็ยังมีการรวมเงินกันอีก ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์อะไรไม่พออย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาของตัวเองมาเสริมได้
หลังจากยืนหนาวสั่นปนความบันเทิงแล้วก็เข้ามาหาความอบอุ่นในครัวกลางของชุมชนค่ะ ที่นี่เป็นที่ของชาวเมืองที่จะได้มาทำครัวสอนทำอาหารและหนึ่งในนั้นก็คือการทำมิโซะที่เราจะได้เห็นกันณบัดนี้ค่ะ
อ๋อเขาทำเหล้าหวานมาแล้วนะคะ โอ้เมื่อกี้ที่แปลเมื่อกี้เนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาโคจิมาผสมกับถั่วเหลืองเนาะแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ก็จะกลายเป็นมิโซะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเกลี่ยถั่วเหลือง เพื่อที่จะไปทำมิโซะครับผมยังไม่เคยแล้วครั้งแรกในชีวิตเลยครับผมที่เคย
ก็คือความตั้งใจของเราก็คือเราอยากที่จะมาลองใช้ชีวิตแบบคนญี่ปุ่นจริงๆ
炒め料理とか野菜炒め。
สนุกสนานค่ะรู้สึกอบอุ่นดีค่ะ ก็เมืองเล็กๆน่ารักผู้คนก็น่ารัก
กิจกรรมเนี้ยทำไม เลือกทำที่นี่ฮะ
เมืองนะคะพอเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็จะมีอะไรให้ทำน้อยลง ถ้าสมมติว่าเป็นหน้าร้อนเราอาจจะพาทุกคนไปดูบ้านเกษตรกรได้
อืม
เขาปลูกอะไรเขาทำอะไรยังไงอย่างนี้เนาะก็เลยถามเขาว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ทั้งปี ถ้าสมมติพาคนมาในหน้าหนาวเนี่ยแล้วก็หิมะตกข้างนอกก็คือยังสามารถทำได้อยู่ก็คือมีมิโซะค่ะ
อืม แล้วพวกเขาเห็นคนไทยมาเนี่ยรู้สึกไงครับ
คือน่ะพาคนไทยมาไม่ถึงกับว่าบ่อยนะคะ แต่ก็พามาเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเขาก็welcome ค่ะ แล้วก็แบบไม่มีใครแบบเขาก็พร้อมที่จะสอนนะคะ สมมุติถ้าถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพร้อมที่จะมาอธิบายให้ฟัง
だろう、やっぱり、まあ、人にもよるんですけど、
はいはい
なんか最初やっぱり第一印象でどうしても話
はい<coughs> ในช่วงนี้คุณเอิญพาคนต่างชาติมาที่นี่บ่อยๆก็เลยรู้จักคนไทยคนต่างชาติบ้างขึ้นก่อนหน้านี้ไม่รู้จักคนไทยนะฮะรู้จักยังไงกับคนไทยก็บอกว่าสนุกดีนะฮะแล้วก็เปิดเผยแล้วก็แสดงออกเต็มที่นะฮะ ก็ไม่เหมือนคนญี่ปุ่นก็คือการมีการแสดงออกแบบว่าชอบแล้วก็แสดงสีหน้าออกมานะสนุกแล้วก็มีความใกล้เคียงกันครับ
ระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่ ก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาทักทายคุยกับคุณเอิญปรากฏว่าเขาคือนักข่าวหนังสือพิมพ์ค่ะ ที่อยากจะช่วยเผยแพร่โครงการนี้ของเมืองชิปุเบสึซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่อยากจะให้คนฮอกไกโดในเมืองอื่นๆ ได้รู้ด้วยค่ะ
คนนั้นนะคะเขาเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ฮอกไกโดค่ะฮอกไกโดชินบุนเนาะก็คือมันจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในฮอกไกโดค่ะเขาอยากรู้ว่าคนไทยมาทำกิจกรรมอะไรที่นี่แล้วก็แบบมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเคยมาสัมภาษณ์หนูแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องอื่นว่าแบบก่อนหน้านี้หนูเคยได้รางวัลของสถานทูตไทยค่ะเป็นเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับไทยญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หนึ่งเป็นผลงานด้วยแล้วก็เมืองเขาก็จะได้ภูมิใจว่าเออเนี่ยที่หนูมาทำงานที่เนี่ยค่ะคือเงินเดือนหนูได้จากภาษีประชาชนเขาด้วยเนาะพอเขารู้ว่าเออการที่เขาจ่ายภาษีไปแล้วเนี่ยหนูเอามาใช้ทำงานแบบจริงจังนะให้คุณประโยชน์กับเมืองเขาทำให้เมืองเขาแบบมีหน้ามีตาอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดถึงด้วยเขาก็เลยยิ่งแบบดีใจค่ะหลายๆคนก็มันทำให้คนในเมืองรู้จักหนูด้วยบางทีเดินไปแล้วเขาก็แบบรู้ว่าหนูเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาทักทายอ๋ออันซังนี่ที่เป็นคนไทยใช่ไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย ออกสื่อญี่ปุ่นขนาดใหญ่เลย3 วันที่เราอยู่กับคุณเอิญก็จะได้เห็นเลยว่าชาวเมืองส่วนหนึ่งรู้จักคุณเอิญและเอ็นดูเธอพอสมควรเลยล่ะค่ะ จากกิจกรรมอุ่นๆ ไปหาหิมะกันอีกแล้วค่ะ ถ้ามาชิปุเบสึจะได้บันเทิงกับสิ่งนี้ด้วย ไม่ต้องแย่งกับใครอีกต่างหาก ฟินๆกันไปเลยค่ะ จะมายืนดูเฉยๆมันก็ไม่ใช่นะคะ ซื้อตั๋วมาเล่นด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ จะมีเสียงร้องว่าเอาอีกเอาอีก หรือพอแล้วพอแล้วท่ามกลางหิมะโปรยปราย อะไรจะเกิดขึ้น ไปดูกันค่ะ
ไป เย้เร็วเร็ว ตอนแรกที่เราเดินตอนเช้าหนาวแต่พอมาลื่นนะมันตื่นเต้นแล้วมันสนุก ไม่หนาวเลย อุ่นมากนะครับพอดีใส่เสื้อเยอะหรือเปล่า นะจะหนาวจะมีหิมะเยอะก็แล้วแต่ถ้าเราใส่อุ่นนะไม่เท่าไหร่นะ snowmobile นี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วน่าจะสบายเย็นและเห็นวิวด้วยไปขึ้นเลยดีกว่า
โอ้หนาวมากค่ะ
โอ้
จำได้
โอ้ เดี๋ยว อ๋อก็เลย
ตอนนี้ใส่ถุงมือก็ยังหนาวอ๋อหนาว
นึกว่าอยู่ฮอกไกโดมา5 ปี
อ๋อ
ทนไหว
ไม่ไหวค่ะ
โมเกเดสบอกพอแล้วบอกเขาพอแล้วบอกเขาพอแล้วพอแล้ว
ไป
พอแล้วไม่เอาแล้ว
โอ๊ยนึกว่าจะกลับ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา พอแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนแรกก็สนุกอยู่นะแต่ตอนหลังเขาใจดีเกินน่าจะสบายเย็นและเห็นวิวด้วยน่าจะสบายเย็นและเห็นวิวด้วยตอนนี้ไม่ไหวแล้วเย็นมือเย็นหน้ามากมือแขบไม่ได้เลย <laughs> เป็นไงรู้สึกไงครับไม่อยากอยู่ข้างหน้าแล้วเจ็บหน้ามากเลย
ไม่ได้อยู่ข้างหน้าก็เลยสบายค่ะ
เนาะ
ได้นั่งกลาง
โอ้
อ๋อ
เจ็บหน้าเจ็บอะไรเลย
ค่ะ
มือไม่ไหวแล้วรีบเข้าในดีกว่าไม่เอาแล้วหนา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 วเกิน ที่รู้สึกเย็นที่สุดตรงไหนครับ
ตอนเข้าโค้ง <laughs> เวลาที่รถเข้าโค้งอ่ะหิมะมันจะกระเด็นมา
ฮะ กระเด็นเข้าที่หน้า
ใช่
แล้วรู้สึกไงครับผมสองท่าน
สนุกมากเลยค่ะ
เหรอ
หูอื้อมากครับนะครับ
หูอื้อเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลยมันอย่างเดียว
กรี๊ดกรี๊ดข้างหลังเลย
คิดเอาคอนเทนต์
อ๋อกินก่อนเนี่ย
จริงกินเอาเอง
นอกจากกิจกรรมเล่นกับหิมะแบบฉ่ำปอดแล้ว ผู้โชคดีที่ได้มาใช้ชีวิตในเมืองชิปูบิสึ 5 วัน ก็จะได้สัมผัสกับสถานที่ต่างๆของเมืองเล็กๆแห่งนี้
เห็นวิวอลังการ เอ้ยสวยนี่ เอาหน้าไหมคะเอาแบบหน้าเด่นๆไหมถอดหมวก
กระโดด โอ้
และที่สำคัญได้พักในบ้านพักที่ราคาแสนจะน่าคบหา แม้จะไม่มีอะไรฟรี แต่ของถูกแล้วก็ดีมีอยู่จริงค่ะ
โอ้ห้องนอนใหญ่เลย ห้องหนึ่งก็ได้2เตียงเลย
ใช่ได้2ที่นอนค่ะ
โอ้แล้วสวยด้วย โอ้นี่ถ้าเป็นโตเกียวนี่โอ้แพงมากนะ ห้องโถงก็ใหญ่เนาะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย เริ่มไมโครเวฟก็มีครัว
อันนี้ก็จะเป็นครัว
มีหม้อหุงข้าว
ใช่ค่ะ
มีครบทุกอย่างเลยมีจานชามหมดเลย
ใช่ค่ะอุปกรณ์ครัวก็มีให้ทั้งหมดน้ำร้อนก็ออกค่ะ
น้ำร้อนก็ออก โอ้ครับห้องนี้วันเท่าไหร่ ค่าโตเกียว
คืนละ 5,000 บาท
คืนละ 5,000 บาทที่นี่คืนละ
2,400 เยนค่ะ
2,400 เยน700 บาท ฮะ ถูกมากนี่ห้องทำงานด้วยแต่เราไม่ได้ทำงาน
ใช่ค่ะแต่เราไม่ได้ทำงานเราตากเสื้อผ้าแทนค่ะ
มาจาก โอ้ย
อันนี้อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ
ห้องนี้ได้ไหมฮะ ครับ ครับผม โอ้ยนี่ก็ใหญ่นะ
ใหญ่เหมือนกันค่ะ
โอ
จริงๆห้องนี้น่าจะนอนได้ถึง3คนเลยค่ะ
้ อ๋อห้องนี้เอาใหญ่เนาะตอนนี้ครับห้องล้างหน้าก็ใหญ่แล้วก็ที่ซักผ้าก็มี และนี่คือห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ
โอ้ห้องอาบน้ำก็มีครบ ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำก็แยกต่างหากอีก
แยกกันเลยค่ะ
วันนี้มาแล้วรู้สึกไงฮะ
คุ้มมาก
คุ้มนะคะ
คุ้มมากเลย
ลองบอกให้เลยยังไงฮะ
นะฮะ
เพราะจริงๆแล้วเราคิดว่าเราจะมาเที่ยวกันอยู่แล้วที่ฮอกไกโดแต่คราวนี้คำว่าใช้ชีวิตในชนบทคำว่าชนบทเราอยากมาลองว่าเขาอยู่กันยังไงแล้วได้แบบ
คุ้มมาก ครับ มันต่างกันในเมืองยังไงอ่ะ
เที่ยวในเมืองส่วนใหญ่เราก็จะนอนโรงแรมก็ นอนพักอาศัยสไตล์โรงแรมมีทุกอย่างเตรียมพร้อมให้หมดทุกอย่าง
อืมอืม
แต่ถ้ามาอยู่ที่เนี่ยเราก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ไทยใช้ชีวิตประจำเลยแต่ว่าอากาศมันจะแตกต่างกันแล้วก็ข้าวของหรือว่าร้านสะดวกซื้อหรือการไปจับจ่ายซื้อของมันก็จะต่างกันออกไปค่ะ
อืม
เราเหมือนว่าเรามาได้รู้จักชีวิตของคนที่นี่เลย มันก็ส่วนหนึ่งก็ได้ไปเที่ยวส่วนหนึ่งก็ได้รู้จักชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตกับคนที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นเมืองเล็กๆที่ดูอบอุ่นดีค่ะเดินไปทางไหนก็รู้จักกันทั้งเมืองเลย
อ่า
หิมะเพราะว่าอย่างเราอยู่เมืองไทยเราจะไม่เจอแน่ๆหิมะ แล้วเราก็มาที่เนี่ยเราอยากมาฮอกไกโดแล้วเราคาดหวังว่าต้องเจอหิมะแล้วมาแบบเจอเยอะแล้วคือนุ่มด้วยถึงแม้ว่ามันจะหนาวจะแบบหนาวเหน็บออกไปหนาวแต่แบบว่ากลับประเทศไทยยังไงก็ไม่เจอ
อืม ฮะ
ชอบการรวมตัวกันมาทำกิจกรรมอย่างรวมตัวกันมาทำอาหารแล้วก็แบ่งกันกลับบ้านหรือว่ารวมตัวกันไปทำเครื่องปั้นดินเผาก็ตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันเป็นการส่งเสริมให้คนมารวมตัวกันได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันนะคะ
อืม
ชอบที่เขาเอา ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะอย่างที่นี่ค่ะก็จะขึ้นชื่อเรื่องบรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศ
อืมอืม อ๋อ ฮะ
คือเขาก็เอาบรอกโคลีมาทำเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นพาสต้าแล้วก็ทำเป็นเมนูอาหารประจำเมืองที่
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
ทำเป็นสูตรเฉพาะแล้วก็แจกจ่ายให้แต่ละร้าน คือชอบตรงนี้คนที่จะได้เอาผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นมาขายหรือว่ามาแปรรูปอะไรเงี้ยค่ะให้ส่งออกให้คนเมืองอื่นได้รู้จัก
จะเป็นการโปรโมทของที่นี่ไปเลยเนี่ยครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ ครับ
แผนที่ร้านอาหาร
เป็นแผนที่ที่แบบว่า รวมของ ร้านแต่ละร้านที่อยู่ในเมืองนี้
ครับ
ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากของน้องที่บอกนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือเขาจะเอามาทำเป็นอาหาร ขาย
ฮะ
ครับผม แล้วก็จะมีที่บอกรายละเอียดแต่ละอย่างของแต่ละร้านมันก็อยู่ข้างหลังอีกทีนึงแล้วก็บอก
อ๋อร้านนี้มีอะไรร้านนี้มีอะไร
ค่าใช้จ่ายใช่ครับผม เป็น
ฮะ
อะไรที่ดีมากเลยเวลา เรามาเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะได้รู้เลยว่าร้านนี้ขายอะไรขายอะไร
เขาดูใส่ใจรายละเอียด
อ่า
เจ้าของเพจก็น่ารักค่ะวันแรกที่มาถึงเจอกันก็แนะนำ
ครับ
สถานที่ต่างๆแนะนำตรงนี้มีอะไรตรงนั้นมีอะไรอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำอธิบายให้หมดเลยคุยเก่งด้วยค่ะ
อืม
เดินผ่านไปเจอร้านขนมก็แนะนำว่าอันนี้ร้านขนมประจำเมืองนะมีอยู่ร้านเดียวในเมืองก็จะใส่ใจรายละเอียดแนะนำทั้งหมดเลย
ดู มีความเข้าใจความรู้ในเรื่องของเมืองนี้เยอะค่ะแล้วก็สามารถอธิบายได้ประหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง <laughs> ที่คุยภาษาไทยกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับเมืองไทย ทุกคนก็ได้ทำกิจกรรมโรแมนติกท่ามกลางหิมะด้วย ไปดูภาพสวยๆ ที่ความจริงกว่าจะสำเร็จได้ ทุลักทุเลกันพอสมควรเลยค่ะ
อันนี้ใส่หิมะเยอะไปอ่ะมันแสงมันเลยไม่ออก
อันนี้ดับอีกแล้ว
แต่พอเสร็จแล้วมันชื่นใจแบบนี้นี่เอง เช้าวันสุดท้ายคุณเอิญมารับเราแต่เช้า เพื่อพาไปดูที่ทำงานของเธอกันค่ะ ก็คือที่เดิมที่มีการปั้นตุ๊กตาหิมะนั่นเอง
เกี่ยวกับเรื่องอ๋อตอนนี้เขาให้คุณเอิญทำงานที่นี่
ใช่ค่ะ
ทำงานตำแหน่งยังไงฮะ
ตำแหน่งของเอิญนะคะก็จะมีชื่อว่า
ครับ
Inbound 事業職員นะคะก็คือเป็นการ
เออ
โปรโมทการท่องเที่ยวภายในเมืองค่ะเพื่อให้คนไทยมาเที่ยวที่นี่
โอ้โหแสดงว่าเมืองนี้มีรายได้ จากคนไทยหลายๆคนก็เพราะคุณเอิญ
ใช่ค่ะจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
โอ้โห
เห็นไหมคะว่าคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวไทยขนาดไหน ถึงกับต้องจ้างพนักงานคนไทยมาทำงานด้านนี้กันเลย และคุณเอิญก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องถามเจ้านายของเธอกันดูค่ะ
で、秩父に住んでるだけでは
はいはい
わからないことたくさん、
ทำไม
秩父別の良さ自体も
เมืองชิปุเบสึทำไมถึงต้องการ
日常的に生活してるとなかなかわからないです。
คนต่าง ชาตินะบอกว่านะฮะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนที่ไหนก็ตามที่นี่อยากจะให้คนต่างชาติและคนต่างเมืองมาจะได้ความรู้จากคนต่างชาติได้ไอเดียจากคนต่างชาติไม่พอตัวเองจะรู้ตัวเองด้วยว่าตัวเอง มีเสน่ห์ตรงไหนเพราะตัวเองอยู่ ที่บ้านตัวเองเดิมๆอยู่ที่เดิมไม่รู้หรอกว่าตัวเองมี ไอเดียหรือตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหนแต่ถ้าคนต่างชาติหรือคนนอกเมืองมาเยี่ยมที่เนี่ยจะรู้ถึง ข้อดีของตัวเองด้วยครับก็เลยอยากให้มาครับ
まあもともとずっと昔多分温泉とかあったと思うんですけど。
เพราะอะไรถึงตัดสินใจเลือกคุณเอิญมาทำงานที่นี่ครับก็บอกว่า เมื่อก่อนหน้านี้นะฮะพอดีทางนายอำเภอของที่เนี่ยนะฮะเห็นข่าวคนไทยมาเที่ยวเมืองฮอกไกโดเยอะมากนายอำเภอก็เลยคิดว่า น่าจะไปโปรโมทที่ประเทศไทยบ้างก็เลยมีโอกาสไปเที่ยวประเทศไทยแล้วไปโปรโมท แล้วก็ไปคุยกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยและญี่ปุ่น อยากจะแนะนำอยากจะหาคนไทยมาทำงาน แล้วก็ได้เจอคนไทยนะรับคนไทยมาหลายคนแล้วก็มาเลือกคุณเอิญอันนี้
あ、じゃあもしくはブロッコリー農家の人たちの農家の人を紹介するというですね。
คือตัวคุณเอิญนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนต่างชาติ
自分がブロッコリーの視点から農家の
แล้วก็มาเที่ยวที่เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ได้เห็นเสน่ห์ของเมืองนี้ได้เห็นเสน่ห์ของผลิตภัณฑ์นั้นได้เห็นเสน่ห์ของชาวนาคนนี้ชาวเกษตรคนนี้นะเป็นมุมที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับออกเป็นนิตยสารคนก็ได้ดูกันก็สนุกกัน เป็นที่เฮฮากันคนได้สนใจมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้มีการทำนิตยสารนะฮะตอนที่ช่วงโควิดก็ทำเป็นให้ผักเนี่ยเป็นพระเอกนะฮะเหมือนกับว่าตอนนี้เราเป็นบรอกโคลีเนี่ยฮะถูกชาวนาคนนี้เลี้ยงดูมาเติบโตมาแล้วถึงเวลาฉันจะต้องจาก คุณพ่อคุณแม่ของฉันไปอยู่ที่ตลาดนะเป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจน่าสนุกซึ่งยังไม่เคยมี การทำแบบนี้มาก่อนครับ
ท่านยังบอกว่าคุณเอิญเป็นที่รู้จักดีของคนจำนวนหนึ่งในเมืองนี้ค่ะ เราเองก็เห็นมากับตา ในเมื่ออาหารเย็นวันหนึ่งที่คุณเอิญพาทีมงานไปรับประทานอาหาร ก็พบกับกลุ่มคนในเมืองที่ทักทายคุณเอิญอย่างน่ารักเลยค่ะ หรือแม้แต่เดินอยู่ในเมืองก็มีคนรู้จักนะคะ
だからこういうのが北海道人の生活ってみんな面白がってます。อันですそうですทำไมไม่เคยเจอเขาก็รู้จักชื่อหนูด้วย <laughs> อันนี้เขารู้จักหนูด้วยนะคะ คือเอาจริงๆไม่เคยเจอเขาเลยนะคะ แต่เขารู้ด้วยว่าหนูชื่ออะไร <laughs> สงสัยน่าจะได้อ่านวารสารที่หนูเขียนทุกเดือนค่ะ
และคนต่อไปที่จะมายืนยันได้ว่าคุณเอิญทำงานในหน้าที่ และแม้แต่นอกเหนือหน้าที่ดีขนาดไหน ก็คือรุ่นพี่ในแผนกคนนี้แหละค่ะ
一応アンサーって役場の職員なんですけど、役場の職員ってみんな1から10まで決まってからじゃないと、結構やっぱしっかり行動
คุณเอิญนะเป็นคนที่คิดแล้วทำเลย
段取りをしてから行動するっていうところがあるんですけど、
นะฮะ คนที่เป็นข้าราชการส่วนใหญ่คิดแล้วจะไม่ทำเลยต้องวางแผนนู่นนี่นั่นกว่าจะทำช้ามากถามว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น
もちろんそれ役場としてはそれでいいんですけど、
การรับคนต่างชาติรับคนไทยมาทดลองมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น นะฮะคิดแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งทำเลยซึ่งถ้าเป็นข้าราชการจะไม่ทำแบบนั้นจะต้องใช้เวลาวางแผนนู่นนี่นั่นกว่าจะทำใช้เวลานานมากครับ
やっぱそこを緊張しないでグッていけるのはやっぱアンさんならではだと思いますし、だからこう
คุณเอิญนะฮะเป็นคนที่
町民の人もあ、でもアンさん頑張ってる
เข้ากับคนได้ง่ายนะฮะแล้วก็สนุกกับคนได้ง่ายทั้งคนต่างชาติคนไทยที่เป็นเกสและคน ที่อยู่ในเมืองนี้นะฮะเป็นคนญี่ปุ่นบางคนอาจจะเป็นคนอายๆไม่กล้าเข้าแต่คุณเอิญเนี่ยเข้าไปเลยทำให้คนพื้นเมืองสนุกด้วยแล้วก็รักกันด้วยนะมีความผูกพันกันเป็นคนที่เชื่อมเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่นได้ครับ
คราวนี้มาถึงนางเอกของเรื่องค่ะ เจ้าของเพจ Hokkaido Diary ที่ขยันเขียนเรื่องเกี่ยวกับฮอกไกโด ทั้งที่เกี่ยวกับเมืองชิปูเบสึและเมืองอื่นๆด้วยค่ะ
คุณเอิญเหตุผลอะไรที่มาทำงานที่ชิปปูเบสึเพราะมันเป็นเมืองเล็กๆเนาะ
ตอนแรกเลยค่ะก็คือเขามีรับสมัครงานคือเจาะจงเลยว่าจะเอาคนไทยโดยเฉพาะคือตำแหน่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดเอิญเป็นอย่างแรกเลยก็คืองานโปรโมทการท่องเที่ยวประจำเมืองชิปุเบสึ
โอ
พอได้ยิน้แล้วคือเอิญไม่เคยทำงานเกี่ยวกับสายท่องเที่ยวมาก่อนพอได้ยินแล้วก็เอ้ยน่าสนใจก็เลยถึงได้มาอยู่ที่นี่
แล้วตอนที่มานี่กังวลไหมฮะหรือว่าไม่
ตอนแรกๆค่ะถ้าพูดคำว่าโปรโมทท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนก็รู้แค่ว่าโปรโมทเป็นการโพสต์อะไรสักอย่างลงอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เคยคิดจริงจังเลยว่าไอการโปรโมทอ่ะมันต้องทำด้วยวิธีไหนพอมาอยู่จริงๆเราก็เริ่มเข้ามาสู่ว่าแบบเราต้องทำวิธีไหนละอันเนี้ยเริ่มจริงจังแล้วก็เริ่มกังวลตรงที่ว่าพอเราเสนอไปเนี่ยมันยากกว่าที่คิดค่ะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขารอบคอบเนาะจะทำอะไรแต่ละโปรเจกต์นึงเนี่ยต้องผ่านทุกคนในแผนกก่อนช่วงที่มีโควิดแรกๆก็คิดว่าอยากให้คนไทยอ่ะเขามาแต่ตัวเขาอะมาไม่ได้ก็เลยลองคิดว่าให้เขาลองส่งเป็นโปสการ์ดหรือว่าเป็นเขียนจดหมายอะไรมาดีไหมรุ่นพี่ก็ถามว่าเพื่ออะไรคือแต่ในความคิดเราคืออยากให้เขาแบบมีส่วนร่วมว่าฉันได้มาญี่ปุ่นด้วยโปสการ์ดนี้นะเอาส่งมาส่งกำลังใจก็คือโครงการนี้กว่าจะเป็นจริงขึ้นมาก็คือผ่านไปประมาณ2ปีค่ะหลังจากที่เราเสนอไปแล้วถึงจะรุ่นพี่ถึงจะยอม
ครับ อืม อ๋อ อืม โอ้ ไอ้การ์ดแค่นี้นะ
ใช่ใช่ค่ะคือเรื่องเล็กมาก
การทำงาน ก็มีทั้งสุขและไม่สนุก ที่สนุกเลยคืออะไรฮะ
เราจะทำยังไงให้คนอะอยากมาเที่ยวจริงๆเพราะว่าคนเขาต้องเสียเงินเองเราไม่ได้เอาเงินไปให้เขามาเที่ยวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เขายอมเสียเงินแล้วมาหาเราอันนี้คือจุดสูงสุดแล้ว
ตอนที่เป็นโควิดเนี่ยคนไทยเข้ามาไม่ได้เราไม่อยากให้คนไทยมาเพราะกลัวติด
ค่ะ
แล้วตกลงเราต้องฉีกไปทำอะไรฮะ
ก็คือฉีกไปทางเกษตรเลยค่ะก็คือหนึ่งเอิญได้รู้ว่าที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงก็เลยเน้นวิธีการใช้ชีวิต
อืม
แล้วเมืองชิปปูเบสึที่เอิญอยู่เนี่ยค่ะ ประชากรส่วนมากเขาเป็นชาวนาเป็นชาวไร่ชาวสวนอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยไปดูเขาเลยไปที่บ้านเขาเลยคือคนสนใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าเหมือนช่วงโควิดคนได้เล่นอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบคนทำงานธรรมดาค่ะพวกเกษตรกรเขาก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตกันด้วยแล้วก็แบบเขาได้เห็นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกด้วย
อืม ฮอกไกโด เมืองนี้มีอะไรที่ คิดว่าดีและชอบและคนไทยชอบด้วย
ถ้าเป็นเมืองชิปปุเบสึนะคะรู้สึกว่าผู้คนค่ะหนึ่งคือผู้คนใจดีมากๆมากๆคือมากจริงๆ
ต่อไปนี้อนาคตเนี่ยจะวางแผนยังไงครับจะใช้ชีวิตที่ฮอกไกโดต่อหรืออย่างเงี้ย
ณตอนนี้นะคะน่าจะอยู่ฮอกไกโดไปอีกสักพักหนึ่งค่ะเพราะว่างานก็กำลังโอเคแล้วก็ตอนนี้การท่องเที่ยวไทยก็กำลังกลับมาเนาะ ก็งานน่าจะดีขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันก็เรื่องที่ต้องทำอ่ะมันน้อยลงมากๆเลยในการโปรโมทก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก ตอนนี้ก็คือกลับมาก็คืออยากลองหลายๆอย่างที่เคยคิดตลอดช่วงโควิดว่าอยากลองทำก็อยากมาลองทำในช่วงนี้ค่ะ
เราเอาใจช่วยคุณเอิญให้งานที่หวังและตั้งใจสำเร็จสมปรารถนาได้รับการยอมรับจากคนญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปฮอกไกโดก็อย่าลืมไปเยี่ยมคุณเอิญด้วยนะคะ พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้ากับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็นดูให้รู้รู้ให้ลึกสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย